วันนี้เราจะทำเมนู นึ่งนะจ๊ะนึ่งปลา นึ่งแซลมอนนี่นะทุกคน นี่เราโรยเกลือนี่จ้ะนิดนึงนะคะ โรยเกลือนิดนึง ใช้เกลือฮิมาลายันเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็จะ น้ำมันมะกอกนะทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะ เอาไปนึ่งนะคะทุกคนกับผักนะผักตอนนี้นึ่งใกล้สุกแล้วนะทุกคน นี่นะทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะแบบ กลับไปกลับมานิดนึงให้เขาแบบ ได้ ซึมซับเข้าไปนะทุกคนนะ โอเคผักสุกแล้วนะผักใกล้สุกทุกคนเดี๋ยวเอาไปใส่ที่ นึ่งอยู่เลยนะคะทุกคน นี่คือ ผักนึ่งของเรานะทุกคน มีมะละกอมี กวางตุ้งนะทุกคนแล้วก็มีฟักทองนะคะ อันนี้ก็คือ เราใช้กระชอนนึ่งนะเพราะเราไม่มีที่นึ่งนะทุกคน นี่นะคะ เราก็ดัดแปลงนะทุกคน ทุกคน วางลงไปเลยค่ะ วางลงไปเลย นี่นะ เพราะว่า ผักสุกแล้วเดี๋ยวราดนี่ลงไปน้ำมันมะกอกลงไปเลยทุกคนโอเค ปิดฝาไว้ทุกคน เรามีฝาใหญ่ๆนี่ปิดได้เลยนะคะ แค่ ไม่นานปลาสุกก็ปิดได้เลยนะทุกคน ว้าวสุกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า สุกแล้วค่ะนี่ฟักทองผักแล้วก็มะละกอ แล้วก็ แซลมอน2ชิ้นโอเค ปิดเตาเลยค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้ว สวัสดีตอนเย็นจ้าทุกคน Hello my YouTube friends วันนี้ ทุกคนทานปลานึ่งนะคะปลานึ่งเนาะมีผักมะละกอมีกวางตุ้งแล้วก็มีฟักทองนะคะ ข้าวหนึ่งทัพพีทุกคน ข้าวหนึ่งทัพพีแล้วก็มี ไข่ สองใบนะคะเราก็ไปดาดกระทะแล้วก็มีน้ำพริกแมงดาทุกคน รีบกินแล้วก็เดี๋ยวพายุกำลังมานะทุกคนฝนตกแน่นอนเลยค่ะ เราก็ดูข่าวนะพายุชื่ออะไรนะกอมปาสุนะทุกคนวันนี้เข้าไทยนะคะทุกคน น้ำพริกแมงดาเหมือนเดิมนะทุกคน น่าจะสัก2ช้อนโอเคทุกคนนี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะเหลืออีกครึ่งหนึ่งแมงดา ปลาย่าง ใส่ลงไปเลยนี่ทุกคนคลุกข้าวนะ ทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ตอนเย็นลมแรงมากแล้วทุกคนน่ากลัวจะมีพายุนะ ขอให้เพื่อนๆปลอดภัยนะทุกคน พายุหนักมากเลยนะ อันนี้คือเข้าที่ฮ่องกงแล้วก็เวียดนามแล้วก็ลาว วันนี้ไทยเนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นไหมลมแรงมากเลยทุกคน โอ้โห ตอนนี้ลูกๆก็กลัววิ่งเข้าบ้านกันหมดแล้ว เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะทุกคน ทานไปก็กลัวพายุไปด้วยเนาะ ลมแรงมาก น้ำพริกคนแซ่บ ปลา เรียกว่าแซลมอนเนาะทุกคนที่สั่งมานะ แล้วก็เอามานึ่งนะทุกคน นึ่งแล้วก็จะกินกับน้ำพริกนี่นะคะ อันนี้เป็นแบบไร้ก้างนะทุกคน มีสองแบบที่เราสั่งมาเนาะ คำใหญ่ๆทุกคนมาจ้ะ มะละกอ ทุกคน ข้าวน้ำพริกแล้วก็ปลาคำใหญ่ๆ มะเขือ ฟักทองพี่น้องจ๋า คำใหญ่ๆนะจ๊ะ น้ำพริก แล้วก็ปลาจ้ะ หวานหนึบๆทุกคน เพื่อนๆ ลมแรงมาก ขอให้ใครที่อยู่ใน โซนพายุนะทุกคนปลอดภัยนะ จะมีมวลน้ำจากน้ำฝนเยอะมากด้วยนะ ปลานึ่งอร่อยมาก แซลมอนนะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังเลยกินแบบนี้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราคุมอาหารนะจะเน้นพวกโปรตีนนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะลดพวกแป้งพวกอะไรลง ผัก ลมแรง ปลาชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ ไข่ ทุกคนทั้งลมทั้งฝนนะ มาแล้วมาแล้ว พายุลูกนี้ลูกใหญ่มากแล้วก็หนักมากนะทุกคน แซลมอนนะคะหนึ่ง ฟักทองค่ะ ลมแรงมากทุกคน ไข่กับน้ำพริก มะระพี่น้องจ๋า มะระเนี่ยต้องกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อย น้ำพริกแมงดาเนาะ เยอะๆจ้ะ ใหญ่ๆ เข้ากัน ขมแต่แซ่บ ลมแรงแล้วก็มีฝนแต่ว่าไม่มีเสียงฟ้านะ โอ้โห ทุกคนดีมากเลย ถ้าฟ้าร้องนี่กลัวมากทุกคนที่นี่นะ กินไปกลัวไปนะทุกคน ฟักทอง ใช่ น้องดูเสียงฝน พัทยาท่วมอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ที่ต่ำเนาะ ขอให้ปลอดภัยเด้อจ้ะทุกคน แมงดามาเป็นตัวเลยจ้ะ หั่นมาเป็นตัวๆเลยทุกคน แมงดาทุกคน เข้ามาเป็นตัวต้องเคี้ยวก่อนแล้วก็เอาเปลือกเขาออกจ้ะ แซ่บมาก ทุกคนเหลือสองอัน สองคำจ้ะทุกคนอิ่ม นั่งเรียบร้อย ลาไปก่อนจ้ะทุกคน ฝนมา อิ่มอร่อยมากเลยจ้ะ วันนี้เนาะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย